ในงาน คอป ยี่สิบหก Climate Summit ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการเจรจาสุดยอดว่าด้วยเรื่องแผนการกู้วิกฤตสภาพภูมิอากาศ มีวาระหนึ่งที่เป็นหัวใจ และอาจเรียกได้ว่าสำคัญที่สุดของงาน คือเรื่องถ่านหิน เพราะเขาอ่ะต้องการให้ประเทศต่างๆทั่วโลกเฟสเอาถ่านหิน ตอนนี้มีแค่ สี่สิบ ประเทศที่ให้สัตย์ว่าจะปลดแอกถ่านหินให้ได้ภายในกลางศตวรรษนี้ หลายประเทศยังคงใช้ถ่านหินอยู่ แล้วก็ดูไม่มีทีท่าจะลดละหรือเลิกใช้เลย รวมทั้งไทยด้วย สาเหตุที่ถ่านหินกลายเป็นวาระระดับโลกที่มีการคุยกันในงานอย่าง คอป ยี่สิบหก ก็เพราะว่าในบรรดาเชื้อเพลิงฟอสซิลทั้งหมดถ่านหินเป็นตัวที่เร่งภาวะโลกร้อนมากที่สุดแหละ ในปี สองพันยี่สิบ การเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวน สามหมื่นสามพันหกร้อย ล้านตัน ในจำนวนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการเผาไหม้ถ่านหิน ส่วนหนึ่งที่ทำให้ถ่านหินปล่อยมลพิษเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่ามันไม่มีประสิทธิภาพ เวลาเราบอกว่าไฟฟ้าจากถ่านหิน มันไม่ได้แปลว่าถ่านหินแปลงเป็นไฟฟ้าเลย เขาต้องเอาถ่านหินน่ะไปเป็นเชื้อเพลิงต้มน้ำให้เดือด เพื่อให้กังหันหมุน แล้วกังหันไปปั่นไฟอีกที มันก็เลยทำให้พลังงานส่วนใหญ่หรือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปในรูปความร้อน เขาก็เลยต้องใช้ถ่านหินปริมาณมหาศาลเพื่อผลิตไฟฟ้าให้เพียงพอ นอกจากผลเสียต่อสภาพอากาศโลก ซึ่งก็สร้างความเสียหายไปเยอะแล้ว ถ่านหินยังสร้างผลเสียที่เราสามารถสัมผัสได้เลยวันนี้ด้วย ในเขตท่าเรือถ่านหินจังหวัดอยุธยา ชุมชนรอบข้างเจอปัญหาฝุ่นละออง รวมทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก เนื่องจากมีท่าเรือถ่านหินริมแม่น้ำกว่า ยี่สิบ แห่ง และลานเก็บถ่านหินอยู่บริเวณนั้น ทำให้เวลาลมพัดฝุ่นละอองกระจายไปทั้งชุมชน หรือว่ากรณีโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ใหญ่ที่สุดที่แม่เมาะลำปาง คนในชุมชนถึงขั้นป่วย หรือแม้แต่ตายก็มี ที่มันเป็นแบบนั้นน่ะ ก็เพราะว่าการเผาไหม้ถ่านหิน ปล่อยมลพิษ และสารโลหะหนักที่เป็นอันตรายออกมาเยอะมาก ที่พูดมันเนี่ย น่าจะพอให้เห็นภาพว่าถ่านหินมีผลเสียอะไรบ้าง และทำไมถ่านหินถึงกลายเป็นวาระระดับโลกที่รัฐบาลหลายประเทศให้ความสนใจอย่างจริงจัง ถ้างั้นน่ะเราต้องกลับมาดูไทยบ้าง เพราะประเทศเราใช้ถ่านหินเยอะ แล้วก็ใช้เพิ่มขึ้นมาตลอด ทำไมประเทศไทยถึงเลิกใช้ถ่านหินไม่ได้สักที แล้วมันจะมีวิธีอะไรที่ทำให้ประเทศไทยสามารถ move ไปใช้พลังงานอื่นได้ บริษัทถ่านหินยักษ์ใหญ่ในไทย ซึ่งก็มีอยู่ไม่กี่เจ้า ลงทุนในเหมืองถ่านหินในต่างประเทศไว้เยอะมาก ทีเนี้ยพอเขาลงทุนไว้เยอะ ดีลถ่านหินทำไว้หลายอันมาก เขาก็เลยต้องนำเข้าถ่านหินเข้ามาเยอะมาก แล้วถ้าดูสถิติก็เยอะขึ้นเรื่อยๆด้วย ทีเนี้ยพอมันดันเอาเข้ามาเยอะ มันก็เลยต้องเอาไปใช้หรือเอาไปขาย ไม่งั้นก็เสียของ ยังไงก็ตามหลายคนอาจจะคิดว่านั่นก็เป็นปัญหาของบริษัทถ่านหินปะที่เอาเข้ามาเยอะเอง รัฐบาลไม่จำเป็นต้องทำให้สัดส่วนพลังงานเป็นไปตามของในมือบริษัทถ่านหินก็ได้นี่ แต่ปัญหาก็คือรัฐบาลดันออกแบบโครงสร้างการผลิตพลังงาน ไว้ตามจำนวนของในมือบริษัทถ่านหินและฟอสซิล หรือก็คือสัดส่วนการใช้พลังงานของประเทศเนี้ยมันขึ้นอยู่กับบริษัท ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น เพราะเราอยู่ในประชาธิปไตย บริษัทไม่ควรมามีอิทธิพลต่อประเทศนั้นว่าใช้พลังงานอะไร ซึ่งมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาประหลาดๆเยอะเลย เช่น พลังงานสำรองในไทยล้น เกินปริมาณที่ต้องใช้ทั้งประเทศไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่มาตรฐานโลกอ่ะอยู่ที่แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอ แล้วพอมันล้นก็ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงเกินความจำเป็น มันก็เลยทำให้ค่าไฟฟ้าแพง แล้วภาระก็ตกอยู่กับประชาชน แล้วรัฐบาลเนี้ยก็ดูจะเข้าข้างบริษัทถ่านหินทุกอย่าง ภาษีนำเข้าถ่านหินก็ไม่เก็บ มีนะแต่ไม่เก็บ ภาษีสรรพสามิตก็ไม่เก็บ แล้วบางทีภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต ก็เก็บไม่ครบ ภาษีคาร์บอนก็ไม่มี ทั้งที่ประเทศอื่นเขามีกัน ภาษีคาร์บอนเนี่ยคือภาษีที่เก็บตามปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่บริษัทปล่อย ปล่อยเยอะเก็บเยอะ ประเทศอื่นอ่ะเขาไม่ให้สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเพิ่มแล้ว ไทยก็ให้สร้างเพิ่มได้ บางทีโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินใหม่ก็ไปทับที่ชุมชน ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนต้องย้ายออก รัฐบาลก็ไม่ทำอะไร ชาวบ้านมาประท้วงว่ามลพิษเยอะ ส่งผลต่อสุขภาพ รัฐบาลก็ไม่ทำอะไร แล้วเวลาเขาไปวัดค่ามลพิษปากปล่อง คือวัดว่าปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า และปลอดเกินไหม ก็ไม่เกิด เพราะไม่ได้เขียนมาตรฐานไว้ในกฎหมาย ซึ่งทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย แสดงให้เห็นว่าการกระทำของรัฐบาลไทยย้อนแย้งมาก เพราะเขาอ่ะเคยไปให้สัตย์ที่ปารีสเมื่อปี สองพันสิบหก ว่าไทยจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่าสุดก็ไปบลาบลาที่กลาสโกว์ว่าจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เหลือศูนย์โดยสุทธิภายในปี สองพันหกสิบแปด แต่ปีที่ผ่านมาไม่ใช่แค่ไม่ทำอะไรนะ แต่ดูจะส่งเสริมถ่านหินต่อด้วย โอเค ฟังมาขนาดเนี้ย ถ้ารัฐบาลจะกลับลำคงต้องใช้แรงกดดัน แต่สมมุติเราสามารถเปลี่ยนใจรัฐบาลได้ แล้วถ้าเขาจริงใจอยากลดการใช้ถ่านหินจริงๆ เขาจะทำอะไรได้บ้าง วิธีแก้เอาง่ายๆนะ ก็คือเลิกทำทั้งหมดที่เราเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ อย่างแรกประกาศ climate emergency เก็บภาษีคาร์บอน ไม่เดินหน้าโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหิน และเมืองถ่านหินใหม่ ปลดระวางถ่านหินที่มีในระบบ ออกนโยบายสนับสนุนให้เกิดการลงทุนในพลังงานหมุนเวียน แล้วอย่างที่บอกไปว่าไฟฟ้าสำรองเราเกินมาเยอะมาก รัฐบาลควรสั่งปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินให้หมด เพราะไฟฟ้าสำรองเราอะเหลือเฟือมาก ข้อเสนอของ Greenpeace บอกว่าถ้าเราเริ่มทำแบบนี้อย่างจริงจัง เราสามารถปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือช้าที่สุดปี สองพันห้า ร้อยแปดสิบ Greenpeace ยังคำนวณมาแล้วว่าอย่างในกระบี่ สามารถเปลี่ยนไปใช้พลังงานหมุนเวียนเลยก็ได้ แล้วต้นทุนก็ถูกกว่าพลังงานถ่านหินด้วย ที่จริงอ่ะโมเดลที่จะเปลี่ยนไปใช้พลังงานหมุนเวียน มีหลายองค์กรเริ่มคิดไว้ในหลายจังหวัดว่ามันทำได้ ทั้งในน่าน ภูเก็ต ระยอง รวมถึงประเทศในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ มันไม่มีทางหรอกที่พรุ่งนี้ตื่นมา รัฐบาลจะทำทั้งหมดนี้เลย มันต้องใช้แรงกดดันมหาศาลจากภาคประชาชน ถ้าใครสนใจอยากรู้รายละเอียดเรื่องข้อเสนอการปลดระวางถ่านหินของ Greenpeace เพิ่ม ไปอ่านต่อกันได้ เขาทำ report ไว้ละเอียดมาก ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย